แล้วเดี๋ยว ก็ได้ยาของมันมีนะคะ
เหตุเกิดนะครับผมก็ เดี๋ยว
ที่มาเช็คอินประมาณ6 โมงแล้วพอกลับมาจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเราของมาประมาณ2 ทุ่ม แล้วก็มาก็เปิดปุ๊บเนี่ยของหาย
นะครับผมของหายเกลี้ยงคือ ล็อกเกอร์ไม่มีการถูกงัดแงะ
ไม่มีก็คือเปิดเดิมก็คือ
น่าจะมี เหมือนช่างกุญแจ
ใช่
หรือไม่ก็คนที่สามารถเปิดตัวนี้ได้นะครับผมเพราะไม่มีการงัดแงะ
แต่ล็อกอันนี้มันไม่ได้ง่ายใช่ไหมมัน
สิ่งของที่หายไปประมาณเท่าไหร่
หลาย
รวมแล้วประมาณขั้นต่ำ ไม่รวมเสื้อผ้าไม่รวมเลทไม่รวมอะไรอยู่ที่ประมาณ4.7 ล้าน ไม่รวมกุญแจที่ต้องทำใหม่ไม่รวมเสื้อผ้าไม่รวมกระเป๋า
ไม่รวมกระเป๋า
ช่วยแจ้งหน่อย
ของมีค่ามีนาฬิกาพระเลทแหวน
ผู้กำกับแล้วตอนนี้มีไงมีคืบหน้าอะไรบ้างได้เบาะแสอะไรบ้าง
ก็เดี๋ยวตอนนี้ชุดสืบกำลังอยู่ที่เกิดเหตุนะครับกำลังติดตามอยู่ ผมต้องใช้เวลานิดนึง
เนี่ยผมคงต้องขึ้นอยู่กับทาง
เร็วครับ
ครับเขาผมมาก่อน
ส่งให้ก่อนก็ได้เดี๋ยวจะไปกับตำรวจเลย
ยังไม่ได้เจอแล้วเพียง
ยังเพิ่งถึงเมื่อกี้เลยครับ
เพิ่งมาถึงเนี่ย
ก็ทำให้เต็มที่
ครับผมขอบคุณ
ที่เอา เอกสารหลักฐานเก็บครับที่
มาครับเดี๋ยวอยู่ในเครื่องครับขึ้นบนเลย
เดี๋ยววันนี้ เขาจะตำหนิทรัพย์ของกลาง ของที่หายเนี่ยมาอีกที เราต้องไป
ได้สอบปากคำผู้เสียหายนะครับแล้วก็ เก็บ พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ ประสานพิสูจน์หลักฐานนะครับไป เก็บลายนิ้วมือแฝง ในที่เกิดเหตุไว้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยก็ จะนำพนักงาน ทั้งหมด มาเก็บลายนิ้วมือเพื่อตรวจเปรียบเทียบนะครับ ครับ
ตอนนี้มีการเรียกสอบไปบ้างหรือยังครับพนักงานร้านนะครับ
ก็ทยอยอยู่ครับกำลังทยอยมาสอบ
เบื้องต้นจากที่ดูแล้วก็คือน่าสงสัยก็คือพนักงานร้านใช่ไหมผู้กำกับ
ก็
ต้องได้สอบก่อน
ตามขั้นตอนนะครับก็ต้องสอบทั้งหมดนะครับก็ เบื้องต้นก็จะเอากลุ่มพนักงานก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็จะมี กลุ่ม สมาชิกเพราะ เท่าที่ทราบเนี่ยข้อมูลเนี่ยก็คือมีกุญแจที่สามารถไขเนี่ย ได้มีแค่2ดอกนะครับ ก็อยู่ที่ผู้เสียหายดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งเนี่ยเก็บไปที่ห้องผู้จัดการ นะครับ
ก็คือจะมีกุญแจแต่ละล็อกเกอร์ก็มีสำรองไว้
ครับ
ตัวใช่ไหมครับ
สำรองไว้อยู่ที่ห้องผู้จัดการ
แล้วผู้จัดการนี่ยังสอบได้สอบปากคำหรือยัง
ได้คุยเบื้องต้นครับเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำอีกทีหนึ่ง
อืม